คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าล่าสุดค่ะทางด้านของบอลกฤษณะนะคะอดีตสามีของดาราสาวอุ้มลักขณาค่ะได้มีการออกมาโพสต์สตอรี่ง้อภรรยาค่ะที่เพิ่งหย่ากันไปนะคะรอวันที่อุ้มแล้วก็ลูกเนี่ยจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่เพิ่งหย่ากันไปไม่นานนะสำหรับคู่ของอุ้มลักขณากับบอลกฤษณะค่ะที่ล่าสุดเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของบอลกฤษณะนะคะที่มีการโพสต์ง้ออดีตภรรยาค่ะเผยว่ารอวันที่จะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าโดยก่อนหน้านี้ค่ะทั้งคู่ก็หย่ากันนะคะก็คืออุ้มลักขณาก็จะมีการปิดฉากชีวิตคู่สามีภรรยาเรียบร้อยค่ะเหลือแค่สถานะก็คือพ่อแล้วก็แม่ของลูกแล้วก็อุ้มเองก็มีการหอบข้าวของพาน้องดิสนีย์ลูกสาวเนี่ยกลับมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกันค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาค่ะบอลกฤษณะเนี่ยอดีตสามีของอุ้มก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story ค่ะโดยมีการโพสต์ภาพถ่ายกับลูกสาวทั้งสองคนก็คือน้องการ์ตูนแล้วก็น้องดิสนีย์นะคะพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า ป๊าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จรอวันที่หม่าม้ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับถึงจะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนป๊าก็จะพยายามครับซึ่งแน่นอนค่ะว่าแน่นอนว่าผู้หญิงที่ง้อยากที่สุดคือผู้หญิงที่รู้ตัวว่าสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีอีกฝ่ายค่ะเพราะว่าทางด้านของอุ้มลักขณาคุณผู้ชมค่ะได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพใน อินสตาแกรม ค่ะพร้อมกับเขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าบ้านใหม่ only no renovate ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าคุณแม่เดินหน้าต่อไม่รอแล้วจ้ะยิ่งโสดก็ยิ่งสวยเลยค่ะ